โดยวันนี้ทางกกต.ได้เรียกประชุมคณะกรรมการเลือกตั้งชุดใหญ่ 7 คน เพื่อที่จะพิจารณาประเด็นการเลือกตั้งสสที่พบข้อร้องเรียนอยู่ในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะกรณีที่มีประชาชนกับผู้สมัครบางส่วนออกมาเรียกร้องให้มีการนับคะแนนใหม่ หลังจากพบข้อสงสัยที่เกิดขึ้นในกระบวนการการนับคะแนนในบางหน่วยเลือกตั้ง อย่างพื้นที่ที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษก็คือที่เขตเลือกตั้งที่ 1 ในจังหวัดชลบุรี ซึ่งทางกกต.ได้แถลงประเด็นนี้นะครับ โดยยืนยันว่าได้พิจารณาในรายละเอียด แต่ว่าการจะสั่งการให้นับคะแนนใหม่ทั้งหมดยังไม่สามารถทำได้ทันที เพราะว่าขั้นตอนยังอยู่ที่กกต.ที่ต้องพิจารณาให้ทุกอย่างเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมาย เพราะฉะนั้นจึงมอบหมายให้รองเลขาธิการกกต.ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มว่ามีกระบวนการใดฝ่าฝืนกฎหมายหรือไม่ ซึ่งจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 2 วัน และให้ทางผู้อำนวยการกกต.จังหวัดชลบุรี รายงานผลการนับคะแนนภาพรวมกลับมาให้พิจารณาด้วย เพื่อที่จะพิจารณาว่าจะสั่งให้ลงคะแนนใหม่ หรือนับคะแนนใหม่ทั้งหมด